ที่เราทำวัตรสวดมนต์ ซึ่งเป็นมนต์ ที่พระพุทธเจ้าแสดง มนต์พิธีที่เราว่าในที่นี้ ล้วนเป็นพุทธพจน์ นะที่ท่านเรียบเรียงมาให้เราได้สวด จะเป็นบทเมตตาสูตรก็ตาม บทพระปริตรทั้งหลาย แม้แต่ธรรมจักร ล้วนเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง เราเอามาสวดเท่ากับว่าเอามาแสดง เอาคำพูดของพระพุทธเจ้ามาแสดงมาสวดมาท่อง เทวดาทั้งหลายได้ยิน มาฟัง มาสวดด้วย เพราะช่วงที่เราทำวัดสวดมนต์นั้น เป็นการสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย สรรเสริญคุณของพระพุทธ สรรเสริญคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ เทวดาทั้งหลายเขามีจิตใจอ่อนโยน ประนมมือไหว้ทุกครั้งที่มีการสวดมนต์ เขาจะมาร่วมสวดด้วย จะเป็นเทวดาอยู่แถวนี้ก็ตาม หรือเทวดาที่อยู่ตามป่าตามทุ่ง ตามตรงไหนก็ตามที่ได้ยินเสียง พอเราเปิดเสียงออกหอกระจายข่าวไป ดังไปไกลเทวดาได้ยินยกมือไหว้ประนมสาธุ พระคุณเจ้า ลูกพระลูกเณรลุกขึ้น ทำวัดสวดมนต์ สาธยายมนต์ นึกประนมมือฟังด้วยความเคารพ น้อมแผ่เมตตา ดูแลอุปถัมภ์รักษา พระภิกษุสามเณรในอาวาส รักษาชุมชนให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ชุมชนของวัดนี้อยู่เย็นเป็นสุข เพราะเป็นชุมชนที่มีเสียงแห่งธรรมะ มีเสียงแห่งการสาธยายมนต์เป็นธรรมะ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงมา 2,000 กว่าปีแล้ว ยังดังกึกก้องไปทั่วบริเวณมณฑลตรงนี้ ยกมือไหว้สาธุ นะได้บุญเทวดาเขาต้องการบุญอยู่แล้ว เทวดาบางตน มีบุญหนักสักน้อย เกิดอยู่ในที่จุดโน้นเล็กๆน้อยๆตามที่ต่างๆเป็นคนอาภัพในบุญวาสนา แต่โชคดีได้เกิดเป็นเทวดา ได้ยินเสียงพระเณรสวดมนต์ โอ้ ดีใจยกมือสาธุ เอาบุญด้วย สักน้อยหนึ่งก็ยังดี เพราะเทวดาเขาไม่ต้องการอื่นใด เขาต้องการบุญเท่านั้น บุญนั้นแหละทำให้เขาไปเกิดเป็นเทวดาจุดนั้น ถ้าเขาไม่มีบุญ เขาไม่ได้ไปเกิดตรงนั้น จะเป็นเทวดาผู้มีศักดิ์น้อยก็ตาม จะเป็นเทวดาผู้มีศักดิ์ใหญ่ก็ตาม ล้วนอาศัยบุญไปบังเกิดจุติณตรงนั้น เมื่อถึงกาลเวลาอันเหมาะสม <coughs> เขาเรียกว่าอายุขยัง ถึงกาลเวลาแห่งความสิ้นไปแห่งอายุของเทวดา เทวดาบางตน อายุขยัง หมดอายุ อายุของเทวดานั้นยาวนาน แต่บางตนนั้นอายุยังเหลือเยอะ อายุขัยยังไม่หมด แต่กลายเป็นปุญญักขยัง หมดบุญซะก่อน บุญน้อย ทำบุญมาน้อยเหลือเกิน นึกว่าบุญไม่มี เห็นคนอื่นเขาทำบุญตอนเกิดเป็นมนุษย์ เห็นคนโน้นเขาทำบุญ ฉันขอทำด้วยสักหน่อยหนึ่ง ทำไปเถอะ เผื่อบุญมี ทำไปบ้าง เจียดเล็กเจียดน้อยทำบุญ ไม่ค่อยมีเวลาหรอก ฉันไม่ค่อยมีเวลาทำบุญ ฉันมัวแต่ทำงานทำการ ฉันมัวแต่ทำโน่นทำนี่ ไม่มีเวลาได้ทำบุญใส่บาตรเลย ตอนนี้มีโอกาสได้ทำบุญหน่อยหนึ่งก็เอา มีโอกาส แต่พอสิ้นชีวิตแล้วด้วยอำนาจบุญนั้นส่งให้ไปบังเกิดณจุดนั้น จึงรู้ชัดว่าโอ้ บุญนั้นมีจริงๆ ฉันมาเกิดณจุดนี้เพราะบุญแท้ๆ แต่ว่าบุญฉันมีน้อย อายุเทวดานั้นยาวนาน แต่ว่าบุญของฉันนั้นน้อย ฉันไม่ได้พบกับอายุขยัง ความสิ้นไปแห่งอายุหรอก แต่ฉันต้องมาพบกับปุญญักขยัง ความสิ้นไปแห่งบุญ เทวดาจึงต้องเคลื่อนต้องจุติไปเกิดในที่ใหม่ ตามแต่บุญกรรมที่สะสม มีครรลองแห่งบุญส่งไป ถ้าโชคดีหน่อยได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ อธิษฐานจิตตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ โอ้ ถ้าฉันจุติหมดบุญจากเทวดานี้ไปแล้ว สาธุด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัย ที่ฉันได้ฟังพระเณรได้สวดมนต์ทุกวันทุกวันนี้ อานิสงส์แห่งการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยนี้ อานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปบังเกิด ณ สถานที่ที่เป็นบุคคลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ในครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ในครอบครัวที่เป็นคนใจดีใจบุญสุนทาน ฉันจะได้ทำบุญทำกุศล และไปได้มาบังเกิดพักอยู่บนเทวดาอีกครั้ง ถ้าเป็นวาสนายิ่งใหญ่ ได้ทำบุญหนักศักย์ใหญ่ได้ไปบังเกิด ณ ภพภูมิสวรรค์ชั้นสูงๆ ขึ้นไป อยู่มีอายุยาวนาน หมดบุญจากจุดนั้นก็ไปเสวยบุญจุดโน้น หมดบุญจากอานิสงส์โน้นก็ไปรับอานิสงส์โน้นไปเรื่อยๆ ขอให้ข้าพเจ้าได้พบกับคนดี คนบัณฑิต อย่าให้ไปพบเจอกับคนพาลเลย ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้พบได้เจอกับคนพาล เพราะคนพาลมักจะนำอุปสรรคอุปัทวะทั้งหลายทั้งปวงมาให้ ขอให้ข้าพเจ้าคบแต่บัณฑิต บัณฑิตมักจะแนะนำในทางที่ดี แนะนำในทางที่เจริญ ในทางที่รุ่งเรือง ในทางบุญทางกุศล ขอให้ข้าพเจ้าไปพบแต่บัณฑิต อย่าได้พบเจอคนพาล ไม่ใช่เฉพาะได้พบได้เจอเท่านั้น แม้แต่การได้ยินว่าคนพาลอยู่ตรงโน้นจุดโน้นก็อย่าได้ยินเลย น่ากลัว คนพาลเป็นบุคคลที่น่ากลัว เพราะคนพาลจะแนะนำในทางที่ชั่ว ความชั่วนั่นแหละเป็นความดีของคนพาล คนพาลนำไปสู่ความทุกข์ความทรมาน ไปบังเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกายทั้งหลายทั้งปวง ก็เพราะพลาดท่าไปพบเจอกับคนพาลนั่นแหละ ขอให้ข้าพเจ้าเจอแต่บัณฑิต การแนะนำดีเป็นความดีของบัณฑิต